ก็สวัสดีครับ ผมเล็กคนทำคลิปนะครับ เป็นตัวแทนฝ่ายขยาย และฝ่ายขายทางด้านประกันภัย มิตรแท้ประกันภัยนะครับ รับทำประกันภัย รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ และอื่นๆ นะครับ ประกันรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ ก็มีชั้น 1 ชั้น 2 บวก ชั้น 3 บวก ชั้น 3 และก็ พรบ. นะครับ ตอนนี้ทำนามบัตรแจกลูกค้าด้วยนะครับ ก็ขยายงานนะครับทางด้านประกันภัยนะครับ ก็มีประกันติดรถไว้นะครับ อุ่นใจนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ ท่านที่สนใจนะครับ ที่จะทำประกันภัยก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมและทีมงานยินดีที่ให้คำปรึกษาครับ ไม่ว่าจะเช็คเบี้ยราคา ก่อนที่จะตัดสินใจทำนะครับ ก็เช็คมาทางเราได้นะครับ ทีมงานเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ตอนนี้ก็ทบทวนสื่อเวอร์ชั่นใหม่ครับ ของทีมงานมิตรแท้ประกันภัยนะครับ เป็นสื่อเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ในสื่อก็มีอาทิเช่น ประกันชั้นหนึ่งครึ่งราคานะครับ เป็นเบี้ยราคาเริ่มต้น ตรงนี้ก็กำลังปริ้น พรบ. ให้กับลูกค้านะครับ ก็ต่อเลยนะครับ ก็ชั้นหนึ่งนะครับ ก็รับรถเก๋งนะครับ เก๋งเล็ก เก๋งกลาง เก๋งใหญ่ รถ SUV ก็รวมถึงกระบะนะครับ รถเบนซ์นะครับ นะครับ หน้าตากรมธรรม์ของเรานะครับ ก็เก็บใส่ซองแล้วนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับ มาทำประกันภัยภาคสมัครใจรถยนต์นะครับ กับเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ต่อด้วยนะครับ สื่อเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็มีรถตู้นะครับ เพื่อการพาณิชย์ รถตู้ส่วนบุคคลนะครับ การพาณิชย์ก็เป็น 3 บวก รถตู้ส่วนบุคคลนะครับ ก็รับนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์เราก็รับทำ เป็นประกันภาคสมัครใจนะครับ มอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีประกันนะครับ กรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ
วันนี้นะครับ ผมก็ยกสื่อเวอร์ชันใหม่นะครับ มานำเสนอบางส่วนนะครับ ก็ผมเล็กคนทำคลิปนะครับ ฝ่ายขายและขยายงานนะครับ ทางด้านประกันภัยของมิตรแท้ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไปก่อนนะครับ